โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กิจเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Starseed Asnia Trigger นะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับตัวเกมได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับจะมีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรมนะครับสองกิจกรรมในตัวเกม แล้วมาพร้อมกับ หนึ่ง ตัวละครน้องพ็อกเซียนสายสีแดงเข้ามาแล้วนะอีก หนึ่ง ตัวเนาะและในส่วนตัวของหน้าแฟนเพจ Official เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอีก สอง กิจกรรมด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตู้กาชาใหม่ก่อนแล้วกันนะครับไปที่รับสมัครเลยเนาะแล้วคราวนี้นะครับตู้กาชาใหม่เนี่ยเป็นตัวละครพ็อกเซียนที่มีชื่อว่าเลเชลนั่นเองนะครับเป็นเรียกได้ว่าผมมองว่าน้องคือสาย assassin ของสีแดงแล้วกันนะครับเพราะว่าสามารถกระโดดเข้าไปล้วงหลังศัตรูที่พลังโจมตีเยอะสุดได้ สามารถ stun ได้ทำให้เลือดไหลแถมโจมตีตัวละครที่เลือดไหลแรงขึ้นอีกอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยของมันต้องมีแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาเนี่ยนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูหน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยคอสตรง costume น้องเนี่ยเป็นประมาณไหน ถ้าเราได้ชุดตัวละครระดับ แอล อาร์ แล้วนะ สมมุติเราอัพตัวละครน้องถึง แอล อาร์ เนี่ย เราจะได้ชุดว่ายน้ำครับ อ่า ชุดดำน้ำนะ แล้วก็ถ้าอัพเป็นตัวละครระดับ แอล อาร์ ห้า เนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นชุดสีดำ แล้วมีออร่าด้วยนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ของมันต้องมีนะครับนะ แล้วคราวนี้ skill ตัวละครน้องเนี่ยโหดหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็น skill ultimate เนาะ มี สอง อัน Awake แล้วก็ Blossom นะครับ ผมมองว่าตัวละครน้องเนี่ย Blossom น่าจะโหดกว่านะ อ่ะ มาดูที่ Awake ครับ สร้างความเสียหาย เก้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากอยู่ในสถานะซ่อนตัวเนี่ย จะสร้าง damage เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนเนาะ หากเป้าหมายอยู่ในสถานะเลือดไหลเนี่ย จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก หกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าโคตรแรงโดนเข้าไปทีนี่คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะนะครับ แต่มาดู Blossom ครับ Blossom เนี่ยนะครับจะ teleport ไปด้านหลังศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย เก้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่มี Attack สูงสุดเนาะ หากอยู่ในสถานะซ่อนตัวเนี่ยจะสร้าง damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หากเป้าหมายอยู่ในสถานะเลือดไหลเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเป็น หกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไล่มึนงง สามจุดห้า วินาทีนะครับ โจมตีสายโจมตีก่อนก็คือไอ้พวกสายดาบโดนโจมตีก่อนแน่นอน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าน้องเป็นสายล้วงหลังแล้วโจมตีตัวละครที่มี Attack สูงสุดแถมติด stun ผมมองว่าน้องอ่ะเอาเป็น Blossom น่าจะน่าจะโหดกว่านะในมุมมองผมนะครับ อ่า แล้วมาดู skill หนึ่งครับอ่า teleport ไปด้านหลังศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย แปดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ พร้อมกับไล่มึนงง สามจุดห้า วินาทีนะครับ หากเราใช้ skill Awake เนี่ยนะครับ จะไปโจมตีศัตรูที่เป็นสายซุ่มโจมตีก่อน ถ้าใช้ skill Blossom เนี่ยจะ วาร์ปเข้าไปโจมตีศัตรูที่เป็นสายโจมตีหรือคือสายดาบก่อนนั่นเองเนาะอ่าไล่ซ่อนตัวนะครับ สิบสอง วินาทีให้ตนเองนะครับ เอฟเฟกต์ซ่อนตัวเนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีแบบ target เดียว ก็คือเป็นการโจมตีหนึ่งเป้าหมาย แต่จะโดน damage เป็นหมู่อยู่ดีนะครับ ขอย้ำเนาะยังยังโดน damage หมู่นะ แต่แค่ไม่โดน damage ที่เป็นพวกล็อก target เดียวอะไรอย่างเงี้ยจะไม่จะไม่โดนเราอ่าเอฟเฟกต์ซ่อนตัวเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์จะถูกยกเลิกเมื่อพรรคพวกตายหมดก็คือเหลือเราคนเดียวเอฟเฟกต์จะหายหมดนั่นเองนะครับ reset cooldown skill เรียกใช้ หนึ่ง เมื่อกำจัดศัตรูได้ เอาง่ายๆคือเราฆ่าศัตรูตายซ่อนตัวก็จะกลับมาอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวที่เน้น snowball เน้นแรงๆโป้งเดียวนะครับ อยู่ในสถานะซ่อนตัวแล้วสถานะซ่อนตัวเนี่ยตีเร็วไล่เร็วด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ตีแรงอ่ะมาดู skill สองนะครับ ก็คือสร้างความเสียหาย ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างความเสียหายสถานะเลือดไหล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา หก วิแก่ศัตรู เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น key หลักเลยนะครับ ก็คือสร้าง damage ปั้งติดเลือดไหลใช่ไหม แล้วคราวนี้ศัตรูก็จะโดน damage แรงขึ้นจาก skill อื่นนั่นเองนะครับอ่ามาดู skill อ่าตัว skill สามเนาะก็คือ passive นะครับก็คืออ่าเพิ่มอัตรา critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูด้านหลังนะเป็นแบบต่อเนื่องนะครับ หากอยู่ในสถานะซ่อนตัวเนี่ย Attack เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากอยู่ในสถานะซ่อนตัวความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้า warp เข้าด้านหลังศัตรูอัตราคีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นต่อเนื่องด้วยนะเออจนกว่าจะแบบออกจากด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในซ่อนตัวก็เรียกได้ว่า damage เพิ่มขึ้นความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วมาดู skill ระดับ อี เอ็กซ์ ครับก็คือต้องปลดล็อกตอนเราปลดล็อกไอตัวชิปอ่าแล้วก็อัปเกรดมันเนาะเป็น skill ติดตัวนะอ่าซ่อนตัว สิบสี่ วินาทีนะครับกำจัดอ่าจำกัด หนึ่ง ครั้งเนาะอ่าให้ตนเองเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายๆเลยคือถ้าเลือดเราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเข้าสู่สถาสถานะซ่อนตัวนะครับเป็นอีกอันนึงนะตัวนี้นะครับก็คือถ้าฆ่าตายจะได้ซ่อนตัวใช่ไหมอ่าแต่ว่าตัวนี้คือถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะซ่อนตัวประมาณนั้นเนาะเอฟเฟกต์ก็เหมือนกันเลยอ่าไม่ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีแบบเป้าเดียวนะครับอ่าเอฟเฟกต์ก็คือถ้าเพื่อนพรรคพวกเราตายหมดก็จะหายนั่นเองเนาะสร้างความเสียหายเลือดไหลเนี่ยนะครับอ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก วินาทีสามารถทับซ้อนได้ ห้า ครั้ง บอกเลยว่าแรงกว่าเดิมอีกต่างหากนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครสีแดงที่ เป็นสายแอดอีกตัวหนึ่งผมมองว่าดีนะเพราะตัวสีแดงมันง่อยๆอย่างไงไม่รู้มีตัวน้องมาก็ถือว่าเอามาทำเอาเก็บไว้ได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันปัจจุบันผมมีใบกาชาสีทอง ห้าสิบห้า ใบเนาะแล้วก็ตัวของเพชรเนี่ยประมาณ แปดพันเก้าร้อย เพชรนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าไม่แน่ใจว่าจะได้น้องมาเชยชมหรือเปล่าเนาะแต่ว่าก็ต้องมาลองดูเพราะว่าผมเคยเปิดไปประมาณ สองหมื่น เพชรเนี่ย ผมฟุกได้น้องมา อ่าหมายถึงตัวอื่นนะอ่าได้ตัวอื่นมาเนี่ยประมาณแบบ แอล อาร์ อ่าฟุกนะถ้าจำได้เนาะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเรเชลเนี่ยขอให้ได้ขอให้โดนนะครับมาก็การันตีน้องเนี่ยหกสิบครั้งออกแน่นอนแล้วก็การันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยสามสิบครั้งนะครับมาโป้งเลยแล้วกัน ขอเชยชมหน่อยแล้วกันนะ อ่าเรียบร้อยครับ easy ไป คือเห็นแสงอ่ะรู้เลย รู้เรื่องนะ ไปการันตีครับ อีกดอกหนึ่ง แต่จะได้น้องหรือเปล่า อ่าต้องมาลองดูนะครับ อ่า ขอข้ามแสงสีแดงไหม โอเค มีลุ้น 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 ขอให้ได้น้องนะ โอ้ย เป็นอีกตู้หนึ่งเฮีย Holy shit Oh my god โอเค อีก ยี่สิบ ครั้งคือการันตีได้น้องแน่ แต่ขอกอดได้ไหม ไม่ได้ไง ไม่ได้ไง โอเค สุดท้ายก็โดนครับ อันนี้คือการันตีนะ อ่า ได้น้องมาแล้วนะครับ เรเชลเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้น้องมาแล้วนะครับ หรือว่าอยากปั้นแค่ระดับ แอล อาร์ ไม่ได้อยากปั้น แอล อาร์ ห้า เนี่ย ผมแนะนำว่ามันจะมีตู้แสงมืดอีกประมาณ หนึ่ง วันกับอีก สิบแปด ชั่วโมงออกนะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยนะครับ ตัวธาตุแสงเนี่ยมันต้องมีแล้วมันต้องโดนนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเซิร์ฟเกาหลียังถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่ tier สูงสุดอยู่เลยนะสำหรับน้องฮิวแสงนะครับ แต่ว่าธาตุมืดเนี่ยก็ เอ่อเรียกได้ว่าเก่งใน พี วี พี แล้วกันนะครับ แต่หลักๆเลยคือเราเอามาเปิดตู้แสง เพราะฉะนั้นใครเหลือเพชรหรือว่าเหลือใบทองอ่ะเอามาเปิดตู้นี้ด้วยก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะอ่ะแล้วคราวนี้เรามาดูแคมเปญใหม่หรือว่าอีเวนต์ใหม่ของตัว อัปเดตที่เข้ามานะครับ ไปที่ตัวของแคมเปญนะครับ ไปที่ Arena ครับอ่าจะมีในส่วนตัวของ Arena Challenge ครับ จะเป็นการเจอกันกับผู้เล่นเลย แล้วต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้ฟาร์มเพชรได้เว้ย เออ นะครับ เราเจอผู้เล่นอื่น เราไต่อันดับไปเราจะได้เพชรใช่ไหมเออ ไต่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 ไปยังได้เพชร เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเอามาฟาร์มเพชรได้อยู่เหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็จัดตั้งตี้นะครับ โอ้ ดูทรงแล้ว ดูจากสภาพผมน่าจะน่าจะเละนะครับ
出私の獲物を見つ先生がお望みなら。
น่าจะเละแหละนะอันนี้ลงให้ดูนะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ เออ เอาเป็น โอเค เอาเป็น stun แล้วกันครับ มา อ่า หลักๆก็คือเราก็ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นเลยแบบ challenge นั่นเอง จะแพ้จะชนะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงเราเจอคนอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นอีกอันนึงเลยที่ผมมองว่าค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย
海を相手に戦って
จะมีการแข่งขันแบบ
どうだ。
challenge แบบนี้ขึ้นมาด้วยอีกทีนึงอ่า
が現実にいないえ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใครอยากมาฝึกก็สามารถมาฝึกก่อนได้นั่นเองครับ
射撃開始。
ก็เรียกได้ว่าเละนะ ดูจากเลเวลแล้ว ร้อยสามสิบ กับ ร้อยห้าสิบ อะ
今さら気づいた自着れ。
นะ โอ้โห
これはさすがに予想外でしょう。
เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเอลลี่ผมตุยไปแล้วครับ
ちょっと失礼。魂びっくりします。
โอ้โหสุดท้ายก็เหลือ
今さら
อ่า เอล เอลลี่ยังไม่ตายนี่
海を相手に戦っ真の恐怖はここからじゃ。
เหลือเซียกับเอลลี่สองตัวครับ โอเคเรียบร้อยตุยไปแล้วนะครับอ่าประมาณนี้เราก็แพ้แพ้นะครับแต้มลดอะไรประมาณนั้นสามารถลองใหม่ได้นะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอันนี้ถือว่าแพ้นะครับอ่าทำชาลง challenge อะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยตามระเบียบนะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยเนี่ยจะเป็นตัวของกิจกรรมที่อยู่ในตรงนี้ครับอ่าปฏิบัติการพิเศษเนี่ยมันจะเป็นตัวของ Custom Raid Boss นั่นเองนะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เราสามารถอ่า Custom Boss ที่เราอยากต่อสู้ได้เราสามารถกดไปที่บวกตรงนี้นะครับเราอยากให้บอส Attack เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า Attack เพิ่มขึ้นสูงสุดได้ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะได้คะแนนเพิ่มเติมขึ้นมาอีก สองหมื่น แต้มอ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครอยากทำให้บอสมันเก่งโอ้อยาก challenge อยากให้แบบมันสุดทุกอย่างนะครับก็สามารถจัดได้ประมาณนี้เลยอ่าคะแนนสูงสุดที่เพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย แต้มแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งก็ตีบอสธรรมดาก่อนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้บังคับนะเออแล้วก็จะมีตัวของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับอ่าถ้าเลเวลบอสเนี่ยนะครับอันนี้คือถึงเลเวลประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมแล้วไล่ไปจนถึงระดับสุดท้ายคือเลเวลสามร้อยยี่สิบ เราจะได้ของระดับ แอล อาร์ มาด้วยนะครับแล้วก็จะมีรางวัลอันดับด้วยอ่า rank อันดับหนึ่งนะครับก็ได้เพชรประมาณ สองพัน เพชรนะครับอ่าอันดับสองถึงอันดับห้าได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรก็สามารถมาทำ challenge ให้ตนเองได้นั่นเองเนาะเผื่อใครอยากต่อสู้แต่ผมเนี่ยอ่ายังไม่ค่อยอยาก challenge ตัวเองเท่าไหร่นะครับตีแบบธรรมดาไปก่อนก็ได้นะนะเลเวลบอสตอนนี้ก็คือประมาณเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมเราก็อาจจะเอาตัวละครที่มันเก่งต
オンステージ、オンステージ、獲物を見つけたのじゃな。
ี แบบว่า บอสเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยก็ได้นะ
私の番ですか。オンステージ。
เอ่ อ ชึบชับชึบชับ ฮิวแสงผมอยู่ไหน
え、わ、え、私も
แล้วก็
とても、
なんで私がこ、
อ่ะ
え
なんで私がここにいるんだ。
หลักๆก็ประมาณนี้อ่ะที่จริงเนี่ย คือผมรู้สึกว่าเอลลี่มันเก่งไงเออแต่ว่าตัวของน้องน้ำแข็งอ่ะถ้าอยู่กับสายดาบแล้วมันจะแบบ ทำให้ตัวมัน drop ลงเนาะแต่ว่าก็ เผอิญว่าอยากอยากได้นะครับ เอ่ออันนี้ผมว่าเป็นความเร็วโจมตีแล้วกันมา เอ่อฮะอันนี้ถูกแล้วตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเป็นการไล่ตีบอสเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็ถัดๆไปเรื่อยๆประมาณนั้นใครไปถึงระดับสูงสุดก็เรียกได้ว่า เอ่อเราก็จะแบบว่าได้ไอเทมระดับ
海を相手に戦う。
แอล อาร์ ด้วยนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะ
膝が重くなってきた。いは
นี่เข้าไปล้วงหลังนะเอลลี่
作用はちょっと。
อ่าเป็นตัวละครสีฟ้าเนาะแล้วก็ตัวของราเชลเนี่ยก็จะมี skill เข้าข้างหลังแบบนี้เหมือนกันเออเพราะฉะนั้นเอาสองตัวมา combo กันได้นะครับ
海の広が安心して戦って攻撃えい今更気づいても遅いんです。
อ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเฮ้ยเราเป็นสายอ่าวาดรูปหรือว่าอยากหาเรียกได้ว่า
いた今さ海を相手に戦真の勝負、ここから
อะไรทำแบบฆ่าเวลาแล้วก็ได้เงินรางวัลหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพิ่มเติมนะ
とは当然安心して戦ってくだ
ผมขอแนะนำเลยเพื่อนๆเข้าไปที่กลุ่ม
作業はない。
Official หลักของ Starseed Asnia Trigger นะครับปัจจุบันเนี่ยเขามีกิจกรรมใหม่เนาะจะเป็นกิจกรรมเติมเงิน
今更気づいても
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
海の
บาทนะครับจะได้ลุ้นรับตัวของพวงกุญแจด้วยซึ่งมีจำนวนจำกัด
今更助けるのは本当
หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นอ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำหรับสายเติมเงิน
そして砕けなさい。
แต่ว่าสำหรับสายที่เพื่อนๆเป็นอ่า content creator แบบสายวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีเล่นตัวของกิจกรรมนะครับ จะมี สอง แบบเนาะก็คือ
お姉さんと一緒に
จะเป็นสายวาดรูปนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นสาย
残った補給品を食べたい人はいませんか？
ทำอ่าคอนเทนต์ฮาๆเกี่ยวกับ Starseed อะไรประมาณนี้ใครวาดรูปเกี่ยวกับคอนเทนต์
アーキテクト君が一緒に食べてくれるんですか？あら、
Starseed นะครับมันจะมี สองแบบนะ
ありがとうございます。
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสายฮาๆเนาะรวมของรางวัลเนี่ยมูลค่าประมาณ สองหมื่น บาทเลยนั่นเองเนาะสามารถมาดูรายละเอียดได้ตรงนี้เลยอ่าแล้วเราสามารถส่งผลงานเราได้ที่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเผื่อใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอยากทดสอบฝีมือตัวเองสามารถมาทดสอบได้นั่นเองเนาะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในอีเวนต์ล่าสุดนะครับที่อัปเดตเข้ามาในเกม Starseed ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยจะมีทั้งหมดเท่านี้แล้วกันเนาะหลักๆจะประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์สวัสดีครับ